เราแค่รับรู้ ความรู้สึกถึงความดำรงอยู่ ของชีวิตนี้ได้ไหม ของกายและใจนี้ มันเป็นแค่ความดำรงอยู่ และมีการรับรู้ ถึงการดำรงอยู่นั้น โดยปราศจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ปราศจากคำพูด ปราศจากความหมาย เป็นความตื่นรู้อย่างสมบูรณ์ เมื่อเราเงียบเชียบเข้าไปในตัวเองจริงๆ ความรับรู้ หรือความตื่นรู้ ในความดำรงอยู่นี้ จะชัดเจนขึ้นมา มันไม่ใช่เป้าหมาย ที่เราต้องทำ เพื่อให้รู้ถึง มันไม่ใช่คำว่า ต้องรู้สึกตัว เราเพียงแค่ต้องกลับเข้าไปในตัวเอง อย่างเงียบเชียบที่สุด เมื่อเราแค่กลับเข้าไปในตัวเอง อย่างเงียบเชียบที่สุด จะไม่มีการแสวงหา ใดๆทั้งสิ้น เราจะค้นพบ กระบวนการปฏิบัติธรรมที่เราไม่เคยรู้จัก ที่ไม่ใช่เราเป็นคนปฏิบัติธรรม เครื่องมือทั้งหลาย ที่พวกเราใช้กัน อุบายทั้งหลายที่เราเคยเรียนรู้มา เป็นเหมือนบันได ที่อาจจะพาเราเข้ามาถึงจุดนี้ ผมใช้คำว่าอาจจะ เพราะถ้าเราไม่มีสัมมาทิฏฐิ เราจะเข้าไม่ถึงที่นี่ เราจะย้ายไปอยู่ในเขาวงกตแทน ด้วยบันไดเหล่านั้น แต่ถ้าเราเข้าใจสัมมาทิฏฐิแล้ว บันไดเหล่านั้นจะเกิดขึ้น ท่านพุทธทาสเคยเทศไว้ ท่านบอกว่า ในการปฏิบัติธรรมนั้น ถ้าไม่มีปัญญา ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิมาก่อนแล้ว ศีลสมาธิที่เรามุ่งปฏิบัติกันนั้นก็จะเข้ารกเข้าพงหมด คือผิดหมด เพราะนั้นท่านถึงเรียง ศีลสมาธิปัญญาใหม่ เป็นปัญญา มาก่อนข้อแรก มันดูประหลาดไหมที่ท่านทำแบบนั้น ถ้าเราศึกษา อริยมรรคมีองค์แปด เราจะรู้ว่าข้อแรกคือสัมมาทิฏฐิ ข้อแรกนี้ อยู่ในหมวดของปัญญา ต้องมีก่อน ถ้าเราไม่เข้าใจ เรื่องเรื่องนี้ การปฏิบัติธรรมของเราทั้งหมดก็คือเข้ารกเข้าพง บางคนสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าไม่มีเราแบบนี้ ก็ไม่ต้องนั่งสมาธิเดินจงกรม ไม่ต้องตื่นเช้า ไม่ต้องมีวินัยไหม ไปลองทำดู ดูว่าจะเข้าถึงชีวิตที่พ้นจากความปรุงแต่งได้ไหม ถ้าไม่มี วิถีชีวิตที่ถูกต้อง ไม่มีรูปแบบชีวิตที่ถูกต้อง จะมีชีวิตที่เงียบเชียบได้ไหม แล้วเราจะเข้าใจด้วยตัวเอง ชีวิตเป็นการเรียนรู้ เพียงแค่เราเข้าใจความหมายของชีวิตที่แท้จริง เราจะเริ่มดำเนินชีวิต ใช้ชีวิต อย่างถูกต้อง เราจะเริ่มเข้าใจ ว่าชีวิตที่แท้จริงนั้นต้องการสิ่งแวดล้อมที่วิเวกสันโดษ เราจะเข้าใจว่า ทำไมต้องมีการปฏิบัติในรูปแบบ ในแต่ละวันของเรา เราจะเข้าใจว่าทำไมต้องมีวินัย มันไม่ใช่การทำสิ่งเหล่านั้น ด้วยความเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ดี และจะพาเรา บรรลุมรรคผลนิพพาน มันต้องเป็นความเข้าใจของเราเอง มันพระพุทธเจ้าท่าน ตั้งศีลขึ้นมา ศีลนั้นแปลว่าปกติ แต่คนที่ไม่เข้าใจศีล ก็ถือศีลอย่างผิดปกติ ศีล กลายเป็นทำให้คนคนนั้นผิดปกติ ทั้งที่ศีลนั้นเป็นตัวช่วย ให้จิตใจนั้นปกติมากขึ้น จะเห็นว่าทุกอย่าง ทุกคำสอนที่เราได้รับมา ต้องอาศัยปัญญามาก ที่จะรู้ว่า ท่านสอนอะไร เป้าหมายที่ท่านสอนนั้นคืออะไร เมื่อวานคนที่มาถามผมใช้คำพูดได้ดีมากอันหนึ่ง เขาบอกว่า มันเป็นความสมยอม ที่เราจะมีระเบียบวินัยใช่ไหม คำตอบคือใช่ เพราะเราเข้าใจมัน มันเลยไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราต้องพยายาม ต้องฝืน เรารู้ ว่ามันเอื้อประโยชน์ให้กับการเข้าถึง ความพ้นจากความปรุงแต่ง ได้ยังไง เรารู้ว่า มันขัดเกลา ความเป็นเรา ความเคยชินเก่าๆ ได้ยังไง เราเข้าใจสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เมื่อเราเข้าถึง ชีวิตที่พ้นจากความปรุงแต่งทั้งปวง อย่างค่อยเป็นค่อยไป เราจะค้นพบ วิถีธรรมชาติ วิถีธรรมชาติ ที่จะรังสรรค์ รูปแบบของชีวิตนี้ ให้เอื้อต่อการอยู่บนเส้นทางของการพ้นจากโลกของความคิดปรุงแต่งทั้งปวงได้ มันจะค่อยๆบอกเรา หลวงพ่อเทียนท่านเคยสอนไว้ว่า ความจริงนั้นรู้ล่วงหน้าไม่ได้ สังเกตไหมพวกเรารู้ความจริงล่วงหน้าตลอดเวลา ถ้าทำงี้ จะได้งั้น ทำงั้นจะได้งี้ รู้หมดเลย ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราใช้แต่ความคิด เพราะอะไรมันคือโครงสร้างของความเป็นเรา เราชอบอยู่ในอนาคต เราชอบความเป็นเหตุเป็นผล เราชอบจะรู้ล่วงหน้าว่าถ้าเราทำอย่างนี้เดี๋ยวเราจะได้อย่างนั้น สิ่งที่ผมบอก เมื่อตะกี้นี้ มันตรงกันข้าม กับวิถีทั้งหมดที่เราเคยคิดและเชื่อ มันเป็นวิถีธรรมชาติ วิถีของความเป็นเอง เราจะไม่รู้อะไรล่วงหน้า ธรรมชาติจะค่อยๆสอนเรา แล้วถ้าเราเพียงแค่ดำเนินไปกับ แต่ละปัจจุบันขณะ ตามธรรมชาตินั้นๆ เราจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เราจะไม่แปลกแยกจากธรรมชาติด้วยความคิดของเราเอง เราเหนื่อยมามากแล้ว กับการพยายาม เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ หรือเข้าใจธรรมชาติ ด้วยความคิด ไหลลื่นไปกับมัน ค่อยๆไปกับมัน ทิ้งทุกความรู้ ทุกทฤษฎีทั้งหมดที่เราเคยรู้มา แล้วแค่ลื่นไหลไปกับธรรมชาตินี้ ธรรมชาติของความดำรงอยู่ ที่พ้นจากความปรุงแต่งทั้งปวง เราไม่ต้องคิดว่า จะทำได้ยังไงเราไม่ต้องคิดเลยเหรอ อย่าคิดขนาดนั้น อย่าคิดอะไรล่วงหน้า ค่อยๆเป็นไป ธรรมชาติ จะค่อยๆบอกเราเอง จะค่อยๆทำให้เกิดความเข้าใจ ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง มันเป็นเรื่องที่สอนกันไม่ได้ อย่ามัวแต่คิด ให้เวลากับวิถีชีวิตที่ดูไร้ค่าที่ผมบอกนี้ ให้เวลากับมัน ชีวิตเรามีค่ามานานแล้ว ไม่มีอะไรดีขึ้น ชีวิตของเราทุกคน ถูกกลืนกินไปด้วยความเป็นเรา มายาวนาน ชีวิตที่พ้นจากความปรุงแต่งทั้งปวง ไม่ใช่เรื่องยาก เหมือนเราแค่นั่งตอนนี้ เรารู้จักแล้ว เราออกไปจากห้องนี้ มีไหม ไปสังเกตดู มี แต่มันน้อยเหลือเกิน แต่มี มันเป็นแค่การเปลี่ยนเส้นทางของชีวิต จากเส้นทาง ที่ใช้ชีวิต ด้วยความเป็นเรา เปลี่ยนเป็นเส้นทาง ที่ใช้ชีวิต ที่พ้นจากความปรุงแต่งทั้งปวง เราอาจจะงงว่า ถ้าไม่คิดจะใช้ชีวิตยังไง เราเคยขับรถแล้วมีคนตัดหน้าไหม เราสามารถหักหลบอย่างปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องคิด นั่นจะเรียก สัญชาตญาณก็ได้ หรือในขณะนั้น อาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า ปัญญาญาณก็ได้ แล้วแต่ความบริสุทธิ์ของจิตใจของคนคนนั้นในตอนนั้น เมื่อพ้นจากความคิดปรุงแต่งทั้งปวง ชีวิตจะกลายเป็นการดำเนินชีวิตด้วยความอย่างรู้ ไม่ใช่ด้วยความคิด เพราะฉะนั้นทั้งหมดจะกลายเป็นวิถีชีวิตใหม่ที่เราไม่เคยรู้จัก คิดเอาไม่ได้ เราแค่ต้องเข้าถึงเส้นทางนี้แค่นั้น ผมเคยเจอท่านเขมานันทะ ผมถามท่านเกี่ยวกับเรื่องความคิด ท่านตอบสิ่งที่ผม งงมากในตอนนั้น ท่านบอกว่า ท่านเขียนหนังสือโดยไม่ต้องใช้ความคิด ภาษาเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ยาก เราต้องเข้าถึงแค่นั้น เราจะเข้าใจ ศาสนาพุทธเราอาศัยปัญญาอย่างยิ่ง เพื่อจะเข้าถึงความหลุดพ้น เราต้องเข้าใจ อย่าทำอะไรไปด้วยความไม่รู้